เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางประดับสอดศรีจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทำนบ และคณะครูบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านทำนบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ผู้เสนอเข้ารับรางวัลอันทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านทำนบ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลกันตวดระมวล อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ในปีการศึกษา 2563 มีข้าราชการครู 9 คน บุคลากรอื่น 3 คน นักเรียน 147 คน นวัตกรรมที่โรงเรียนบ้านทำนบใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนในครั้งนี้ คือ นวัตกรรม 4TS Model ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่โรงเรียนบ้านทำนบเราสร้างขึ้น เพื่อใช้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด และใช้เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา จากการศึกษาสภาพบริบทของนักเรียนของโรงเรียนบ้านทำนบ พบว่ามีปัญหาอยู่ 3 ด้านใหญ่ ๆ คือ ด้านผู้เรียน นักเรียนส่วนใหญ่ไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่ เนื่องจากพ่อแม่มีฐานะยากจน มีการย้ายไปประกอบอาชีพที่ต่างจังหวัด จึงทำให้นักเรียนขาดคนดูแลเอาใจใส่เรื่องการเรียนขณะที่อยู่ที่บ้าน ด้านครูผู้สอน มีการเปลี่ยนแปลงครูผู้สอนบ่อย ครูสอนไม่ตรงวิชาเอก ครูมีภาระงานนอกจากงานสอนมาก ทำให้ขาดการเตรียมการสอนได้เต็มที่ ครูขาดวัสดุอุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวกในการสอน ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารขาดการนิเทศอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ด้วยเหตุนี้โรงเรียนบ้านทำนบจึงได้คิดค้นนวัตกรรมที่ใช้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่มีความสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และสภาพสังคมการเรียนรู้ รูปแบบ 4TS Model ที่โรงเรียนบ้านทำนบได้จัดสร้างนวัตกรรมขึ้นนั้น ได้จัดสร้างด้วยการบริหารจัดการของระบบวงจรคุณภาพ PDCA โดยการศึกษารูปแบบการบริหารที่เกี่ยวข้องแล้วเลือกรูปแบบที่เหมาะสม และวางแผนสร้างนวัตกรรมที่ตรงกับความต้องการในการพัฒนาผู้เรียน นำไปทดลองใช้แล้วประเมินผลปรับปรุงและนำไปเผยแพร่
ด้วยทางโรงเรียนบ้านทำนบได้นำรูปแบบ 4TS Model มาเป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน ซึ่ง 4TS Model ของเราประกอบไปด้วย
1 T
Target เป้าหมาย เรายึดนโยบายการศึกษาภาครัฐ นโยบายของสพฐ.
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 และความต้องการของผู้ปกครองพี่น้องในชุมชนของโรงเรียนบ้านทำนบในการกำหนดเป้าหมาย 2.
T
ทีม การทำงานเป็นทีม โรงเรียนบ้านทำนบของเราได้เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้
T
3. Teaching การสอน โรงเรียนบ้านทำนบของเราดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักสูตรสถานศึกษา โดยคุณครูทุกท่านสอนเต็มหลักสูตร เต็มที่เต็มกำลังความสามารถเต็มเวลา
T
4. เทคโนโลยี โรงเรียนบ้านทำนบจัดหาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณครูผู้สอนไม่ว่าจะเป็นสื่อทางโทรทัศน์ สื่ออินเทอร์เน็ต เครื่องคอมพิวเตอร์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต เครื่องเสียง จะมีประจำทุกชั้นเรียน
S.
5. Supervision การนิเทศติดตาม เราได้วางแผนนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง ใช้ทีมงานวิชาการ ทีมบุคคล และผู้อำนวยการโรงเรียนเข้ามานิเทศติดตามในชั้นเรียนทุกเดือน
ผลจากการใช้นวัตกรรม 4TS Model ในการพัฒนาการเรียนการสอน ส่งผลต่อผู้เกี่ยวข้องในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ทั้งในระดับโรงเรียน และในการทดสอบระดับชาติ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินการแข่งขัน เดี่ยวซอด้วง ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การคัดลายมือในโครงการรักภาษาไทย ระดับสำนักงานเขตประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 จากการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ผลงาน โคมไฟกล่องนม จากการประกวด ประเภทสิ่งประดิษฐ์เพื่อใช้ระดับประถมศึกษาจากจังหวัดสุรินทร์ ด้านครูผู้สอน ครูได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลครุสดุดี รางวัลครูดีศรีประสาท ครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลชนะเลิศคลิปการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดห้องเรียนคุณภาพในระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา
ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทำนบ ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ โรงเรียนรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนรางวัลยอดเยี่ยมที่ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาประสบผลสำเร็จ สาระคณิตศาสตร์ โรงเรียนได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย
ประโยชน์ที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ประโยชน์ที่เกิดกับครูผู้สอน ครูผู้สอนมีเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนที่สามารถทำให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนสูงขึ้นได้ นวัตกรรม 4TS Model เป็นนวัตกรรมที่ไม่มีข้อจำกัด ผู้ปกครองสามารถนำนวัตกรรมนี้ไปใช้ในการสอนบุตรหลานที่บ้านได้ เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นทุกที่ทุกเวลา ขอบพระคุณค่ะ